โยริจิเกมเมอร์ Channel นะคะ วันนี้นะคะฟ้าใสก็จะมาเล่นเกม Gacha Life นั่นเองนะคะ นี่นะมีสองอันนะนะ ไงสวัสดีมีเขินนะโอ้สุดยอดเลย แม่หนูทำให้แม่ภูมิใจในตัวหนูเพราะว่าหนูจะสร้าง มาร์คตัวหนูเอง
อ่ะ
จัดไป
เธอเดี๋ยว อย่าเพิ่ง
เออ
ผู้หญิงก็เลยอ่ะ
ขอประมาณนี้แหละ แม่หนูสร้างให้แม่ดูว่าแม่จะภูมิใจในตัวหนู ผมมันนี้แล้วกันนะ เพราะว่าแล้วผมมันอย่างนี้ นี่เหรอ ผมยาวเหมือนคานาเอะเข้าใจปะทุกคน ข้างบนน่ะเหรอ ก็จะเป็นสีนี้นะฮะจำนะฮะ สีนี้นะฮะ สะพายนะฮะ อ่ะสะพายโอ้ ขอบใจ โอ้ สวย มีตังแมวด้วยนะฮะจากเป้ทุกคน มันบ้าไปแล้ว ตาน่ะเหรอ ย้อนกลับไปเมื่อห้าปีก่อน ตายพอดี อันนี้อันไหน อันนี้ ฮะ อันนี้ อ๋อลงแล้วอ้าก็ลงแล้วขอบคุณค่ะแม่ค่ะ ผมแดง เอ้ย ตาแดงผิดอัน ตาเหมือนพี่มิกนะคะทุกคน ก็ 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 ก็อันนี้แล้วกัน โอเค จัดไป สีขาวแล้วกัน ว่ามันดูง่ายจัง อู้ เอิ่ม เหมือนยืดเอานะทุกคน เฮ้ยสวยดีนะแต่ว่าต้องเปลี่ยนตานะ น้ำหนึ่งรับแม่ก่อน น้ำหนึ่งนะทุกคนอย่าเพิ่งไปไหน เออทุกคนก็สองนาทีแล้วเออมันมันเร็วจัง ปากเนี่ยเราจัดไปฮะเอาดีแล้วกัน แฮ่ ต่อไปชุดง่ายๆเหรอนะแม่หรือจะให้แม่ดูว่า เออ อันนี้ไม่ไม่ใช่ผิดอัน นี่แล้วกัน นี่นะคะอุ้ยแว่นอุ้ยดูดีมากแม่เดี๋ยวให้ดูทีหลังว่ามันจะเป็นยังไงทุกคน แว่นเอ้ยอะไรอันนี้อะไรอ่ะอ๋อ สีดำแล้วกัน เดี๋ยวเปลี่ยนกันสีดำแล้วกันฮะ อ่าฮะได้อยู่ อันนี้ก็เป็นสีขาวนะคะทุกคน เย้มันได้อยู่ อันนี้เหรอ โดนไปสองสามที นั่นมันเก็บทรงไม่อยู่แล้วคนละอันแล้ว อ๋อ มันจะไม่นะไม่นะอันนี้นะย้ำอันนี้ ถ้าใครอยากแต่งตามก็ก็ก็ดูได้นะครับ ง่ายดี
หลอดด้วย
อือฮึ เฮ้ย
สวย
เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่ง
แขนล่ะ แขนอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่สีขาว
ถามชัว
สี่นาทีแล้วไม่นะ
ทำไมมันเร็วจัง
ไม่รู้เหมือนกัน I don't know นี่ คุคูแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก่อน อันนี้ทำให้พ่อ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 ลองดูนะเพราะหนูทำเองทั้งหมดเลย
หอมแป้งจังเลยแต่ละคน
แม่ถ่ายคลิปอยู่นะ ไม่เอานะแม่ ไม่เอานะ Hey you ฉันรู้ว่าแกคิดอะไรอยู่ถ้าใครก็เพื่อแบบ อย่าไปก๊อปคลิปนะถ้าใครก๊อปนี่คือตายเลยนะโดนฆ่าเลย
ตายแน่ ตายแน่ เจอเจ้าของช่องไปตายแน่
เอฟ ซี เยอะๆอยากได้คนให้กดไลค์ประมาณห้าร้อยปีก่อนโอ้
เดี๋ยวให้แม่บอกให้ปะล่ะ
บอกดิ
คนมีแม่คนนึงก็บอกสิจ๊ะ
ฉันมีแม่สามคนก็คือแม่ใน YouTube ฉันเองแม่ เฮ้ยเฮ้ย
สวยอ่ะ
ทุกคนสวยไหมทุกคน ถ้าใครบอกสวยได้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ
คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันสวยมาก
เฮ้ยแต่มันก็สวยนะ
เฮ้ยสวยมากสวยมากสวยมากสวยแม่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 ดูแม่ดู ดู ดู สวยไหมแม่ถ้าแม่บอกแม่บอกด้วยนะ นี่คุณจะสิกจัง
ยัง
เฮ้ยสวยมาก
แต่งพ่อได้ดิพี่รักพ่อไม่ใช่เหรอรักพ่อกับรักแม่ไม่ใช่เหรอ
อะไรเหรอ
ก็แต่งดิครับจะรออะไร
ฮะ
พี่ก็บอกน้องเรากำลังแต่ง
น้องเรากำลังเก่งนะฮะยังไม่เสร็จเหรอ เลือกให้
อะไรขอบใจ
สีขาวแล้วกัน ดำก็ได้อะไรก็ได้ที่ไม่ได้ขอตั้งแต่คนละอะไร
อืม
บ่ไหวจะเคลียร์ เออลืมดาบขอบใจ เฮ้ยเราชอบดาบอะนะ ดาบพิฆาตอสูรนะทุกคน ถ้าใครไม่เคยดูก็เปิดดูได้นะ
ไม่ใช่ละ
Netflix ก็มี Netflix เออถูกแล้ว
Netflix what
เราจะเอาดาบสีน้ำเงินที่มันเป็นกิยูนะคะ เพราะเราชอบกิยูสีแดงดีกว่ายูริจิ
แลมีปี และมีปี
สวัสดี ต่อไป อันนี้ นี่คือแบบพี่เนมนะคะ อันนี้นะคะ ไม่ใช่พี่เนม เอ็ม เอ็น เจ ที วี นะคะ ไม่ใช่นะ
คนละเนมละจ้า
นี่ไง สีดำจะเป็นอย่างนี้ เหมือนพี่เนม พี่เนมนะ ที่อยู่ในช่องพี่มิกหนึ่งสี่หนึ่งสองนะ ทุกคน ถ้าใครไม่รู้จักก็คอมเมนต์อะ
คุณเอาตามฉัน
สิบบาทอะโอเค เสร็จแล้ว โอ้ย สวยมากแม่ เออทุกคน มันได้ไหม โอเค โอเค ทุกคน มันได้แล้ว เอิมทุกคนต้องฟังก็เจ็ดนาทีฟังแล้ว ก่อนที่มันจะสายเกินไป มันไม่เกินสิบนาทีมั้ง ไม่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 
ไม่กี่นาทีแล้ว
เจ็ดนาทีว้าเสร็จยัง
อีกแล้ว
อ่าฮะเอ้ย สวย ตั้งชื่อก่อนแป๊บหนึ่ง
นี่คือแผลของเราที่โดนแมวชะกัน
ไม่ต้องเอากระบอกก็ได้มั้งเราชื่ออาการีนะ
สวัสดีดูชิโดล่านะ
เดี๋ยว
<laughs> ไม่ใช่ละ ชื่ออะไรดี
อาการินะฮะ ชื่อจริงเป็นอย่างนี้นะฮะ ตัวมาสเป็นอย่างนี้นะฮะ ชื่ออะไรก็ได้เดซุโกะจัดไป พิมพ์อย่างรวดเร็ว ยูโกะแอนเนซุโกะจังแอนเนซุโกะ
นี่ได้แล้วทุกคน
เราเจอกัน อี พี ได้นะคะ ถ้าใครชอบนี่
อีพี สอง
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็นะเขาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายครับทุกคน ถ้าใครบอกสวยด้วยคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ
อีกแล้วอะ
เออ ลืมเลยรับของก่อน ไม่ใช่รับของฟรีไฟนะ คนละอัน บ๊ายบาย